วันนี้หมอนกจะมานำเสนอของเล่นใหม่ของคลินิกเราค่ะ สวัสดีค่ะหมอนก Pachara Clinic ลองเปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยนนะคะ วันนี้หมอนกจะมานำเสนอของเล่นใหม่ของคลินิกเราค่ะ หรือผลิตภัณฑ์ใหม่ของคลินิกเราค่ะ เรียกว่าเครื่องเทอร่าเฮิร์ตลักษณะคล้ายๆพูดภาษาชาวบ้านก็คือคล้ายๆไดร์เป่าผม แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะเทอร่าเฮิร์ตเนี่ยมันจะประกอบด้วยการทำงาน สาม กลไกด้วยกันค่ะ กลไกแรกคือเขาจะปล่อยคลื่นเทอร่าเฮิร์ตคลื่นเทอร่าเฮิร์ตเนี่ยค่ะเป็นคลื่นที่มันจะอยู่ระหว่างไมโครเวฟกับเอ่อ far infrared ค่ะ มันจะเป็นช่วงคลื่นที่อยู่ระหว่างตรงนั้น เป็นช่วงคลื่นที่สามารถกระตุ้นกระเซมเซลล์ของเราออกมาทำงานได้ดีที่สุดโดยการใช้คลื่น หรือศาสตร์ทางธรรมชาติบำบัดเรียกว่า Energy Therapy ค่ะ เทอร่าเฮิร์ตเนี่ยเขาจะขึ้นชื่อเรื่องอะไรบ้าง เขาจะทำให้ความหนืดของเลือดเนี่ยหนืดน้อยลง เมื่อเลือดมันหนืดน้อยลง มันก็จะดูดซึมเข้าเซลล์ต่างๆได้ดีขึ้นค่ะ กลไกที่สองของเทอร่าเฮิร์ตนะคะ เขาจะมีคริสตัลหินคริสตัลควอตซ์ของเขาอะค่ะ เป็นหินควอตซ์อยู่ข้างในค่ะ มีทั้งหมดเจ็ดสี อันเนี้ยก็จะมีทั้งหมดเจ็ดจักระ จักระเนี่ยนะคะมันก็จะไล่ตั้งแต่ก้นกบจักระสีแดง เป็นพื้นฐานของพลังชีวิต แล้วก็ไล่ขึ้นมาเป็นสีส้มบริเวณท้องน้อย รักษากลุ่มมดลูก อวัยวะสืบพันธุ์ทั้งหมด พอขึ้นมานิดนึงก็อยู่บริเวณสะดือ มันก็จะเป็นจักระสีเหลืองจะอยู่บริเวณสะดือ มันก็จะช่วยเรื่องว่าช่องท้องตับไตไส้พุงเขาก็จะไปกระตุ้น energy เดียวกันให้เกิดการซ่อมสร้างและกระตุ้นสเต็มเซลล์ให้เกิดการสร้างขึ้นมาต่อไปก็จักระบริเวณหน้าอกก็คือ heart จักระ อันนี้ก็จะช่วยเรื่องหัวใจและหลอดเลือด บริเวณคอก็จะช่วยเรื่องลำคอและปอดค่ะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นจักระจะเป็น third eye ก็จะช่วยเกี่ยวกับระบบประสาทระบบสมองนะคะ สุดท้ายจักระสีม่วงบริเวณกลางกระหม่อม อันนี้ก็จะเป็นจักระที่ควบคุมระดับเหนือจากยีน ในสายธรรมชาติบำบัดเขาเรียกว่า epigenetic ระดับเหนือยีน มันจะควบคุมระดับพลังงานระดับจิตของเราในทุกๆเรื่อง ดังนั้นการที่เราพ่นเครื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย พอข้างในเขามีคริสตัลควอตซ์แล้วก็มีเทอร่าเฮิร์ตในการที่จะ drive ขับพลังงานของหินให้พลังงานของหินนั่นน่ะปล่อยคลื่นได้แรงขึ้น ได้เยอะขึ้นได้ยาวนานขึ้น นั่นหมายความว่า ความเป็นจักระที่ร่างกายจะเข้าไปซ่อมในแต่ละชั้นเซลล์ก็จะมีมากขึ้นค่ะ และอันที่สามจะได้คลื่นควอนตัม ควอนตัมก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เป็น Energy Therapy เหมือนกันค่ะ เขาใช้ Energy ของควอนตัมเนี่ยเป็นแรงขับเคลื่อนทำให้เซลล์ต่างๆที่หลับไหลนะออกมาทำงานอีกครั้ง ดังนั้นเครื่องตัวนี้มันก็จะประกอบด้วยสามระบบ แต่ระบบที่สี่ที่เขาเพิ่มขึ้นมาคือระบบลมร้อน ลมร้อนเนี่ยเพิ่มขึ้นมาให้บริเวณที่เราเป่านะคะ เกิดความร้อนและเส้นเลือดก็จะขยายตัว พอเส้นเลือดขยายตัว น้ำอาหารแร่ธาตุต่างๆ ก็จะมาสู่บริเวณนั้นดีขึ้น ดังนั้นเครื่องนี้ก็จะเหมาะกับผู้ป่วยที่มีอาการนิ้วล็อก ปวดหัวไมเกรนเขาก็จะเป่าที่ศีรษะนะคะ ปวดมือปวดแขนก็จะเป่าที่มือที่แขน เราก็จะใช้เวลาเป่าเครื่องนี้เป็นเวลา สิบห้า นาทีต่อหนึ่งทรีทเมนต์ค่ะ ถ้าสนใจก็ลองติดต่อน้องๆกับ Pachara Clinic ได้นะคะ หรือว่าอาจจะติดต่อกับทางคลินิกและซื้อเครื่องกลับบ้านไปเลยก็ได้ค่ะ วันนี้หมอนกก็ให้ความรู้สั้นๆเพียงเท่านี้นะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งและ Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ